โปรเดือดส่งท้ายปี จองพันเฮียให้ส่วนลดไปเลย 30,000 บาท วันนี้เจอกับ r e v o 4 ประตูตัว Mid นะ ไม่ใช่ Entry นะ กับไมล์เพียง 40,000 โลนะ ป้ายแดง 900,000 กลางๆ วันนี้เฮียจัดให้แล้วประหยัดไปร่วม 300,000 กว่าบาทนะ เหลือราคาเพียง 659,000 บาท กับค่างวดพอเข้าถึงนะ 11,000 ตลอดสัญญา มาดูความหล่อกันนะ ตัวนี้หน้า Rocco ตัวสุดท้ายไฟตาโปรเจคเตอร์ LED นะ ถ้าเป็นตัว Mid มีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะจ๊ะ ไฟสปอตไลท์มีมาให้ แม็กรมดำกึ่งหน้าเงาตัวท็อปขอบ 18 ยาง Bridgestone Dueler ดอกเต็มๆนะกระจกมองข้างมีไฟนะ มองง่ายๆอีกหนึ่งอย่างครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะ ตัวนี้พวงมาลัย multifunction ไมล์47,000 กิโลนะ ตัวนี้เกียร์ 6 speed มีจอให้ แล้วก็มี Eco Power ให้กับรถป้ายแดงมือเดียวไมล์40,000 โลนะ ราคาประหยัดไป 300,000 แล้วนะ คิ้วล้อมาหล่อๆช่วงล่างเป็น Superflex ตัวใหม่ ไฟท้ายเป็น LED นะ เซ็นเซอร์หลังมาเต็มๆ จอกล้องมาหล่อๆ ใครกำลังมองหานะ ราคาเท่ากับแคปตัวเตี้ยตัว low นะ 600,000 กลางๆ ซื้อแคปตัวเตี้ยยังไม่ได้เลยนะ ตอนนี้ได้ 4 ประตูตัวท็อปนะ คันหน้าเดิมปิ๊งเลยครับน็อตฝาโปรงตะเข็บฝาโปรงเดิมหมดเลยนะติ๊กเกอร์ใต้ฝาโปรงอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบก่อนออกเฮียเปลี่ยนแบตใหม่ให้หนึ่งลูก กับค่าตัวป้ายแดง 900,000 กลางๆ วันนี้เฮียจัดให้ 659,000 บาท กับค่างวด 11,000 ตลอดสัญญาใช้สัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านเฮียบีฟรับจบ